เขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์เต็งด้วยแหละ
อะไรเธอท้องเหรอ
ไปบนห้อง
ไม่ไว้ใจเลยว่ะ
ไหม
เธอเอาเพจไหนไปซื้อ
<laughs> เขาเติมไม่เต็งไง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับบุ๋มอิ๋มอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ปี 2021 แล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ประสบผลสำเร็จนะ เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนด้วยนะคะ โอเค คือตอนนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้น่ะ พี่ทีมไม่อยู่บ้านนะคะ ออกไปข้างนอกกับดีเมอร์ ตอนนี้อิ่มก็เลยจะมาทำคลิปตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วรอพี่ทีมมานะ แล้วอิ่มจะไปขอพี่ทีมกันนะคะ ว่าพี่ทีมจะให้ ID นี้กับอิ่มหรือเปล่านะคะ ทุกคน เรามาดูปฏิกิริยาของพี่ทีมกันนะคะ ว่าจะให้อิ่มหรือเปล่า รู้สึกว่าอิ่มจะเคยทำไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งซึ่งแบบก็แบบลองใจพี่ทีมลองแบบลองขอ ID แฟนนี้ใช่ไหมก็เดี๋ยวเราจะมาลองขอแบบต่อหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแบบจะอ้อนนิดนึงอะไรแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูปฏิกิริยาพี่ทีมกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปขอพี่ทีมนะนี่เลยอิ่มจะเติมเพชรให้พี่ทีม คือตบมือหน่อยทุกคนคือคลิปนี้นะคะ อิ่มจะเติมเพชรให้พี่ทีมเนาะอิ่มก็เติมไปแล้วนะที่แรกอะมันมีอยู่ประมาณ 4,000 กว่าเพชรใช่ไหมที่เนี่ยอิ่มก็เติมเข้าไปประมาณ 16,000 นะคะ 16,000 เพชรนั่นเองให้เป็น2ครบ 20,000 นะนี่เลยทีนี้มันมีปืนใหม่มาทุกคนสลับ Free Fire นะคะนี่ขอดูนี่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  มันเป็นปืนสกานะคะทุกคนแบบฉลามดำเท่มากๆดู เอาวะ เชด นี่เลยทุกคนเห็นไหมเท่มากๆเลยนะคะ ทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะหมดกี่เพชรนะคะทุกคนโอเคทุกคนก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง umim Channel ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวขอดูนี่ก่อนแป๊บนึงอันนี้มันคืออะไรวัตถุดิบอัปเกรดอ๋อมันจะไปอัปเกรด skin ปืนสกานั่นเองนะคะอันนี้ล่ะวัตถุดิบในการ skin ปืน AK47 อ๋อ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มหมุนกันเลยนะคะแทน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  แทน แทน 99โอ้โห โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วโอเค อันนี้สเก็ตบอร์ดไม่ต้องเอาหรอกเนาะเอาไหม เดี๋ยวเรามาดูอาวุธกันดีกว่านะนี่ เรามาเลื่อนขั้นกันดีกว่านะคะทุกคนว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่นะเขี้ยวฉลามอ๋อมันตกที่10ใช่ไหม โอเคเลื่อนขั้นละ สวยอะ มากเลยทุกคน600มา 1,200 โอเค มา อันนี้น่าจะประมาณหมด 6,000 เลยอะ เชโด นี่ เรามาตั้งค่าท่านี้ก่อน เอาอันนี้โอเค ตัวนี้นะคะ
Let's warm up.
นี่ โอ้โห สวยมากๆเฮ้ย ท่าเมื่อกี้ ดูใหม่ เฮ้ย มีการแบบอย่างงี้ด้วยนะทุกคน โห เท่มากๆเลยนะคะ เพชรเราเหลืออยู่ประมาณ 5,000 เพชรนะทุกคน skin ตัวนี้ก็มีแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใครอยากเห็นคลังปืนของพี่ทีมบ้างเอ้ย ไม่ใช่ ID พี่ทีมสิ ตอนนี้จะเป็น ID พี่แล้วนะคะ นี่นะคะ ส่วน AK ก็จะมีเป็นตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นกันดีกว่านะคะทุกคน อ้อ นี่ อย่างโหด อาจจะเล่นแปลกๆนะทุกคน เพราะว่าไปปรับปุ่มมันใหม่อ่ะ โอ้โห เห็นปะเอฟเฟกต์มันขึ้นมาตรงชื่อเมื่อกี้โคตรเท่ ทุกคนตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงอะไรมันคุกคุกคักคักนะคะ แมวค่ะทุกคนแมว นี่ เห็นปะโอ้โห เอฟเฟกต์มันขึ้นมาเมื่อกี้คือสวยมากเลยนะ อย่างเท่อะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรารอพี่ทีมมากันนะคะ เดี๋ยวอิมจะลองเข้าไปอ้อนขอพี่ทีมนะคะ ว่าพี่ทีมจะให้ ID ไหมนะคะ โอเค ไปตัดภาพตอนที่พี่ทีมมาถึงเลยนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้จารทีมก็กลับมาแล้ว ค่ะ
เธอจะตี
หลังจากที่ออกไปกับดีมเมอร์มาไม่รู้ไปไหนเห็นบอกว่าไปบ้านดีมเมอร์หรือเปล่านะเดี๋ยว
ไปอาบน้ำมันดิมเมอร์มา
ยังไม่จบกับอาบน้ำใช่ไหม
<laughs> ไม่ก็ไปขนของช่วยน้องเฉย
เออ
เดี๋ยวตอนเลือก
เขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์เต็งด้วยแหละ
อะไรเธอท้องเหรอ
ไปบ้านนอก
ไม่ไว้ใจเลยวะ
ไหม
เฮ้ยดีมเมียชวนขึ้นห้องแล้วอ่ะมาก่อนนะน้องนะ
มา
ได้ครับโชคดีครับ
พี่คงแบบพี่คงหายไปตั้งชั่วโมงแล้วนะ
ขอให้ฝันดีนะครับพี่
เดี๋ยวพี่เสร็จแล้วเดี๋ยว
ไปอุ้มลูกขึ้นมาเต็ง
โทรศัพท์กูอยู่ไหนอะ
<laughs> เสียงร้อง
ไป
ไปขึ้นห้องกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเต็งจะได้รู้ว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ตัวเองอยู่นะ
อะไรขนมเหรอ
เขาจะมาอ้อนเต็งไง
อุ้ยยิงเอาอ้อนยังไงอะแต่
เดี๋ยวก่อนอ้อนเขามีอะไรให้เต็งดูนี่มานี่มานี่
อะไรให้ดูอะไรในเกม
เดี๋ยวมานี่มานี่เขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์เต็งไง
แอบซื้ออะไรเนี่ยเธอเอาเพจไหนไปซื้อ
<laughs> เขาเติมให้เต็งไง
เธอเติมทำไมเขาไม่ค่อยได้เล่น
เขาอุตส่าห์เติมให้
โอ้เปิด แล้วเติมทำไมเขาไม่ค่อยได้เล่นแล้วเติมไปเท่าไหร่เนี่ย
ไป15,000
15,000
15,000เพชร
ตัวบ้าหรือเปล่าเธอมันแพงนะ
แล้วไงเขาอุตส่าห์เติมให้ไหมเต็งไม่ดีใจหรอ
<laughs> พี่โอ้พี่เสียดายตังค์ที่รักก็มาเลี้ยงข้าวพี่ดีกว่าโอ้โหดูดี15,000เลยเหรอ
เนี่ยเขาซื้อเขาหมดไปแค่ตัวนี้แค่299เองนะ
โอ้และอัพนี่แพงใช่ไหม
อัพแพงอัพถึงเวล7
ปืนอะไรเนี่ย มีการโลดอน
สกาเมกาโลดอนอัลฟา
ทำไม สถานะมันดูกระจอยลอยอย่างแล้วมันมีเอฟเฟกต์อะไรอะเวลาเราฆ่าได้อะ
สวยนะก็สีแดงอะเต็งจะลองเล่นปะ
ยิงแล้วเป็นสีแดงเนี่ยเหรอ
ดูเต็งดูไปดูท่าเต้นก่อนก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยโคตรจ้าบอ่ะเฮ้ย
นี่เท่ปะ
อ่ะไม่มียิงไหมมังกรแล้ว <laughs> ไอ้มังกรนี่ยังแบบยังยิงนะเนี่ยมังกรยังยิงนะ
ไม่ แต่ตอนยิงตายอ่ะมันจะเป็นแบบรูปฉลามขึ้นมานะเต็ง
อ๋อ
เอฟเฟกต์มันเยอะอยู่เดี๋ยวเต็งไปดูตรงนี้ก็ได้
นี่ปืนยังไกลเลยเรื่องหนึ่ง
เออเนี่ยมันก็จะมาจะแสดงสภาพอาวุธเนี่ยยิงก็จะเป็นอย่างนี้ทีนี้4มันจะเป็นอย่างนี้
ตรงปลายนะ
เห็นปะเออตรงปลายก็5ก็จะเป็นอย่างนี้
มีฉลามวิ่ง
เมกาโลดอนไงแล้วก็มีอีกอย่างด้วยนะ
อีกอย่างอีกอะ
เต็ง
เออ
เต็งขาเขานั่งด้วย
มีพิรุธ
เต็ง
อะไร
เต็งก็รู้ใช่ไหมว่าไอดีนี้คือเขาส่วนมากเขาจะเป็นคนเล่น
ใช่
เขาขอได้ไหม
ขอดีเลยเหรอถ้าเดินหนึ่งเหนือเขาถึงจะให้ถ้าเธอหนึ่งหนึ่งชนะเขา
เอาข้อ1-1ไปแล้วไม่ใช่เหรอเขาแพ้
เธอต้องมาหนึ่งหนึ่งชนะเขาให้ได้เขาถึงจะให้ไปฝึกมาเพิ่ม
เขา1-1ไปแล้วนี่
ไม่ได้
เนี่ยคลิปพี่ที่จะอัพอ่ะ
ถ้าเธอจะเอาไอดีเขาเธอต้องแบบเธอต้องชนะเขาให้ได้ถึงจะให้เธอไม่ได้เธอต้องไปฝึกก่อนตอนนี้เธอสู้เขาไม่ได้ไอเรื่องให้อ่ะเขาให้ได้เธอแต่ว่าเธอต้องไป
อ่ะ
ซ้อมให้เก่งๆแล้วมาชนะเขาก่อนถึงจะให้
ได
เพราะว่าถ้าเขาแบบอยู่ดีเขาให้เธออะเธอก็จะเหมือนแบบมันได้ง่ายไปอ่ะมันต้องมีอะไรที่ยากๆอ่ะเออไหนๆเธอก็เป็นแบบเธอยิงไฮไลท์เก่งแล้วไงเธอก็ต้องมาลงเขาให้ได้
้ ไฮไลท์อ่ะเขาเพิ่งหัดทำครั้งแรกเลยนะเป็นไฮไลท์แรกที่เล่นแบบจริงจังอย่างนั้นไง
คือพี่ไม่ค่อยได้เล่นเลย <laughs> เธอแพ้พี่
เอ้าแต่อิ่มก็เพิ่งจะหัดมาหัดเล่นนะแต่พี่ก็เคยเล่นตั้ง
เออ แมวแมวเอาแมวกูเป็นไรแล้วก็เนี่ยเออเธอวางยาแมวเขาปะเนี่ยทำไมแมวเขาดีจัง
บ้าไม่อันนี้เขาพูดก่อนไฮไลท์แรกอะที่อิ่มอัพลงไปใช่ไหมคะทุกคนคืออิ่มเล่นเพิ่งเล่นแบบจริงจังครั้งแรกเลยนะแล้วทีนี้ก็วันนี้นะคะวันที่ 3อิ่มเพิ่งจะ
อืมอืม โอ้ย
stream อันนั้นก็คืออันนี้ก็เล่นจริงจังเหมือนกันเพราะ test clan ใช่ไหมก็ยังไม่ถึงอาทิตย์นึงเลยอะทุกคนก็คือแบบเอาง่ายคือต้องฝึกเยอะยังต้องพัฒนาอีกนะคะทุกคนก็ฝากกดติดตามช่องอิ่ม Channel ด้วยนะเวลาที่อิ่ม stream อะไรอย่างงี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้อิ่มด้วยนะคะเดี๋ยวต่อไปอิ่มจะพัฒนาฝีมือแล้วก็มา1-1 กับพี่ทีมใหม่เออเหรออ๋อจุบจุบ
เออโอ้โหไม่ให้ละ
อย่างนี้นะคะเดี๋ยวมา1-1กับพี่ใหม่นะคะแล้วก็เดี๋ยว
นี่ให้แล้วคนนี้
จะมาชิงไอดีนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวก็จบคลิปเท่านี้นะคะทุกคนเป็นไงของขวัญเขาเติมให้ดีใจไหม
ดีใจครับผมตังใครสรุป
ตังเขาสิ
ไม่ใช่ตังเขานะ
บัญชีเตงแต่ตังเขา
อืมเอาให้ตบโดนหัวจริงด้วย <laughs> อุ้ยตบหมิง
ตังเขาไหม
ตังเขาก็เหมือนตังเธอทุกบาทแหละครับใช่ก็ตังพี่ก็มาจากคนดูทุกคนเนี่ยก็ขอบคุณคนดูทุกคนด้วย
พูดอย่างนี้ ทุกคนเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกเรื่องนึงนะคะก็คือช่องอิ่มนะใกล้จะถึง 500,000 sub แล้วนะคะทุกคน ดีใจมากก็ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะก็
โอ้ยไวมาก
เดี๋ยวให้ถึง 500,000 sub แล้วอิ่มจะมาทำ Q&A นะคะทุกคนแล้วก็จะโพสต์หนึ่งนะคะให้ทุกคนถามเลยว่าสงสัยอะไรเกี่ยวกับตัวอุ่มอิ่มหรือตัวพี่ครีมนะคะก็สามารถถามได้นะ
ตัวพี่เลย
ก็เผื่ออยากรู้คำถามอะไรอย่างนี้ไง
อ๋อได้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 
โอเค
ได้ครับ
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปใหม่
บายครับ
บ๊ายบาย